กันก็สวัสดี vlog สัปดาห์ที่ 9 นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านค้ากันนะคะ ว่าเรามาซื้อของจะไปทำผัดซีอิ๊วนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกซื้อของกันนะคะ ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย จนก็เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ของที่เราไปซื้อก็คือแบบ เต็มไม้เต็มมือมากๆเลย แล้วก็จะไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ แล้วก็จะไปทำ อาหารกันนั่นเอง ไว้เจอกันตอนอาหารเสร็จนะคะ บ๊ายบาย กัน ก็เราทำผัดซีอิ๊วของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ชมหน้านะคะ ก็เป็นผัดซีอิ๊วที่ไม่มีคะน้านะคะ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ถึงซื้อได้แล้วก็ไม่กินนะคะ เพราะเราไม่กินผักคะน้าค่ะ ก็รสชาติก็ค่อนข้างที่จะ นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ทำอาหารนานค่ะ ก็มันก็กินได้นะคะ เพราะว่าเราก็ปรุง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 ไปตามใจชอบนะคะ ก็ เราก็จะขอตัวไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะทุกคน ก็ vlog วันนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะวันนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนตกแรงมาก แล้วก็ฟ้าร้องด้วย แล้วก็จะปิดคลิป วันนี้นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย จันก็สวัสดีตอน 11 โมงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อ ของกินกัน เราจะไปซื้อมาม่านั่นเอง ก็คือไม่มีอะไรกินนะคะ ทุกคนก็คือจบที่มาม่าเท่านั้นนะคะ เราก็จะขอตัวไปซื้อมาม่าแล้วก็จะกลับ มาบ้านแล้วก็จะมาทำกินนะคะ ให้รอเจอกันตอนเราทำมาม่าเสร็จนะคะ บ๊ายบาย จานในที่สุดเราก็ทำ มาม่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็นี่มาม่าของเราค่ะ ก็จะมีไข่หมูแล้วก็แครอทที่ไม่ได้ต้มนะคะเพราะว่าเราชอบกินแบบสดๆอร่อยมาก ก็เป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหาร เที่ยงนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรกินนะคะทุกคนก็จบที่มาม่าเท่านั้นนะคะ กินอยู่ดีสบายท้องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราก็มีนี่ด้วยมีแก้วมังกรมากินด้วยนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปกิน มาม่าต้มมาม่าก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราหิวข้าวมากเรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย ไว้เจอกันตอนเย็นนะคะ เพราะตอนเย็นเรามี ทำอาหารเย็นกันค่ะ มาลุ้นกันว่าเมนูตอนเย็นเราจะทำอะไรให้ครอบครัวเขากินนะคะ ไปรอลุ้นกันค่ะ บ๊ายบาย จันก็สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปก่อนคลิปหน้านี้นะคะ ว่าเราจะทำอาหารเย็นกัน แล้วก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือวัตถุดิบเรานะคะ ก็จะมีน้องไก่ มีพวกกระตะไคร้ใบกูด แล้วก็มะขามเปียก มีมะขามอ่อน ก็มีต้นหอมผักชีนะคะ ก็พอจะเดาออกกันหรือยังว่าเราจะทำเมนูอะไร เดาออกกันหรือยัง เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลย ก็เราก็จะรอน้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเราต้มไว้แล้ว ไว้เจอกันตอนเราทำอาหารเสร็จนะคะ บ๊ายบาย ก็คือส่วนของต้มไก่เรานะคะทุกคน สีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะเราเข้าทำอาหารเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะปิด vlog วันนี้ค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย จันก็สวัสดีตอน4 โมงครึ่งนะคะ ก็เราเปิดคลิป vlog วันนี้มาก็คือเรามาซื้อเค้กนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ก็มาซื้อเค้กไว้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเพื่อนเรานะคะ ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำอาหารกัน มาลุ้นกันว่าเราจะไปทำอะไรไปลุ้นกันค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เราก็ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะนะคะ นี่ก็วันนี้เราก็จะทำผัดบวบนั่นเอง เนี่ยน่าจะซื้อบวบมาเมื่อเช้านี้ แล้วก็จะทำผัดบวบใส่ไข่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัดไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หั่นบวบแล้วก็ผัดบวบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทำนะคะ บ๊ายบาย จนเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หั่นแบบบวบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ทุบกระเทียมแล้วก็หั่นพริกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เสียดายมากๆเลยนะคะที่ไม่มีหมูเพราะว่าเรากินหมดแล้วนั่นแหละค่ะ ก็มีไข่นะคะแล้วก็จะผัดใส่ไข่ไม่ใส่ไข่มันก็จะเรียกว่าผัดบวบใส่ไข่หรือวะงงพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็เราก็จะขอตัวไปทำนะคะไว้เจอกันตอนเราทำผัดบวบเสร็จนะคะบ๊ายบายในที่สุดผัดบวบใส่ไข่ของเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือควันออกฉ่ำมากเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะก็แบบสีสันน่าอีทสุดๆเราก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ vlog วันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนว่าเราจะพาไปทำอะไรไปรอลุ้นกันนะคะบ๊ายบาย จันก็สวัสดีวันสัปดาห์ที่ 9 ของวันนี้นะคะทุกคนก็ มุมเก่ามุมเดิมนะคะ แล้วก็จะเห็นแบบมี ชามมีถ้วยนะคะ ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกินกันนะคะ ก็เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบของเราให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกระเทียมหอมแดง พริกตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ต้นหอม นะคะ นี่ก็จะ พวกต้นหอมไม่ใช่สีขอไปนะคะ ก็กระเทียม หอมแดงพริกแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็จะเอาไปโขลกนะคะ เอาไว้แบบเอามาผัดอะไรประมาณนี้ ก็มี เนื้อไก่ที่แบบเป็นน่องนะคะ เพราะว่าเราเอาไป หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน ก็เราก็จะทำเมนูคลุกคลิกน่องไก่แซ่บนะคะ เพราะว่า แบบ ฟีลเหมือนกับแกล้ม เราอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็แบบเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ เพราะว่าเครื่องเคียงแบบอุปกรณ์มันก็มี ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็จะขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันตอนที่เราทำเมนู คลุกคลิก น่องไก่แซ่บนะคะ บาย จานอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ สีของอาหารของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะแบบ เผ็ดๆเค็มๆหวานๆนะคะ ก็อร่อย นะคะ กินกับข้าวก็จะพอดีเลยนะคะ ก็อาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ vlog วันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็แบบอาจจะมีคนสงสัยนะคะว่า ไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อนหรอ แล้วเค้กล่ะ อ๋อ ก็คือเราส่งมอบให้เพื่อนเรานะคะ ทุกคนเราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกลับสารคามนั่นเองนะคะ ก็ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย จานก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคน ก็วันนี้เป็น vlog วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็ จะกลับสารคามกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บขส.นะคะ ทุกคน คือคุณน้าเธอพูดทุกคนเยอะมาก ก็เราก็จะรอรถออกนะคะ รถออกประมาณ8โมงค่ะ ก็น่าจะถึงที่บขส.ขอนแก่นในตัวเมืองก็จะประมาณ 10โมงนิดๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า รถตู้มันก็จะขับเร็วนะคะทุกคน ไว้รอเจอกันที่ สารคามเลยดีกว่านะคะ ไว้เจอกันที่สารคามนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพอตอนนี้นั่งรอเพื่อนอยู่ที่ศาลารอรถนะคะ แต่ว่าเพื่อนยังไม่ตื่นนะ เราจะได้กลับห้องกี่โมงก่อน ก็แบบ ร้อนมากสารคามฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนกระดอกกระเดือก แล้วก็คือแบบเราหิวข้าวมากๆเลยทุกคนก็ ต้องรอเพื่อนนะคะ คือเพื่อนเรายังไม่ตื่น ก็โทรไปแล้วแต่ก็จะไปโทรอีกรอบนะคะ ก็เราก็จะกลับไปถึงห้องก็จะไปหาทานข้าวไปทำนู่นทำนี่ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนเย็นเรามีนัดกันอีกนั่นเองก็กลับมาก็คือได้ไปเที่ยวเลยทุกคนงงมาก ก็คือเพื่อนเราจะไปแก่งกันนะคะ ทุกคนไปรอเจอกันที่แก่งนะคะบ๊ายบาย
2,000 years.
ตอนนี้เราก็ที่อยู่ที่แก่งเริงจางกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ พาเพื่อนมาซื้อน้ำนะคะ เดี๋ยว เราก็จะไปเดินเลือกซื้อของกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะบ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาจากแก่งแล้วนะคะทุกคน เพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดร้านขามเรียงกันนะคะ ก็เรามาเลือกซื้ออาหารกินกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนและ เราก็เลือกอาหารไม่ได้สักทีค่ะเลยก็มาเลยมาจบที่ตลาดนะคะ ก็เราก็จะไปเดินเลือกซื้ออาหารกันนะคะไว้เจอกันที่หอเพื่อนเรานะคะ ทุกคนเราจะไปดูหนังกันบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงห้องเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เราก็ไปซื้ออาหารมาใช่ไหมคะ เราก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูหนังกันพรุ่งไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามีเรียนตามปกติค่ะ บ๊ายบาย